สวัสดีจ้าทุกคนลวนอยู่ที่สวนสาธารณะนะจ๊ะ ลวนจะพาทุกคนมาดูดอกเหลืองๆข้างหลังลวนนะจ๊ะทุกคนก็เป็นดอกฟันสิงโตจ้ะทุกคน หรือว่าที่นี่เขาเรียกว่าแดนดีไลน์นะจ๊ะ พอดีลวนไม่ได้เอาเซลฟี่มานะจ๊ะทุกคน <laughs> ลวนก็เลย ถ่าย กับ มือนะจ๊ะก็ จะมองอย่างนี้นะจ๊ะทุกคนจ้า นี่จ้ะบรรยากาศรอบๆลวนนะจ๊ะ ทุกคนลวนพาทุกคนมาชมดอกสีเหลือง เต็มสวนสาธารณะเลยนะจ๊ะทุกคน ดอกสีเหลืองนี้ก็เป็นดอก อ่าฟันสิงโตจ้ะ หรือว่าแดนดีไลน์นะจ๊ะทุกคน ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นชัดว่าดอกช่วงฤดูซัมเมอร์ อ่าดอกของเขาก็จะ ดอกไม่ค่อยใหญ่จ้ะทุกคนจ้ะนี่จ้ะ เยอะแยะเลยจ้ะทุกคน กำลังออกดอกเต็มไปหมดเลยจ้ะ ทุกคนจ้ะ ว้าวทุกคน กำลังเริ่มดอกในบริเวณนี้กว้างมากเลยจ้ะ เดี๋ยวลวนจะพาทุกคนมา ทางนี้นะจ๊ะ เพราะว่าดอกนี้ เขาจะตัดหญ้านะจ๊ะทุกคนเขาจะไม่ได้เก็บไว้ ให้ได้สวยงามตลอดนะจ๊ะเขาจะตัดหญ้ากันจ้ะ เพราะว่าลวนก็เลยกลัวว่าเขาจะตัดหญ้าวันนี้ลวนก็เลยรีบมาถ่ายวิดีโอนะจ๊ะเดี๋ยวลวนจะ พาทุกคนแอบไปดูรถคันนั้นลวนว่ารถตัดหญ้าแน่ๆเลยจ้ะ ทุกคนนั่นจ้ะ เขาลวนคิดว่าเขาต้องตัด พอเขาตัดดอกเหลืองๆสวยๆนี่ก็หายหมดนะจ๊ะทุกคนจ้า ลวนเสียดายจ้ะ เสียดายความสวยของดอก ต้นเตี้ยๆเล็กๆนะจ๊ะทุกคน สวยงามมากเลยจ้ะทุกคน ทางนี้ก็มีนะจ๊ะ มีดอกเยอะแยะเลยจ้ะสีเหลืองนี้นะจ๊ะ ดอกว่านสิงโต โอ้ฟันสิงโตพูดผิดจ้ะ นี่จ้ะทุกคน ทุกคนจ้ะหรือว่าลวนจะเก็บเอาไปบ้างเนาะจ้ะ เอาไป ต้มเป็นน้ำชากินน้ำชาก็ มีประโยชน์ดีนะจ๊ะทุกคน บรรยากาศสวยงามจ้ะ ทุกคนจ้ะ ลวนซูมให้ทุกคนได้ดูใกล้ๆนะจ๊ะ ฟันสิงโตนี้เดี๋ยวเขาก็ตัดหญ้านะจ๊ะทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงรถตัดหญ้าหรือเปล่าจ๊ะ ลวนซูมออกไปให้ทุกคนได้ดู บรรยากาศดอก ฟันสิงโตนะจ๊ะทุกคน ลวนว่าแน่นอนเลยจ้ะ เขาต้องตัดหญ้า เขาก็ต้องตัดเอาดอกฟันสิงโตเหลืองอร่ามสวยงามนี้แน่นอนเลยจ้ะทุกคนจ้า ทุกคนจ้า รถตัดหญ้านั้นเขาก็ตัดหญ้า ในบริเวณนี้นะจ๊ะเขาก็จะตัดเอาดอกฟันสิงโตออกหมดเลยจ้ะทุกคน ดอกฟันสิงโตก็ วัน ค่ำๆถ้าลวนกลับมาก็คงไม่มีดอกฟันสิงโตให้ได้ดูแล้วนะจ๊ะทุกคน ทุกคนจ้าคลิปนี้ลวนขอจบไว้แค่นี้นะจ๊ะทุกคนก็ขอบพระคุณมากๆนะจ๊ะที่มารับชม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าจ้ะทุกคนว่าลวนจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนและทำอะไรนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆนะจ๊ะทุกคนสวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้า